สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับเครื่อง Peripheral Magnetic Stimulation หรือที่เรารู้จักกันเรียกว่า พี เอ็ม เอส ซึ่งเครื่อง พี เอ็ม เอส ที่เรารู้จักกันนะคะ จะทำงานผ่านการกระตุ้นระบบประสาทส่วนปลายโดยใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่จะเข้าไปช่วยในการบำบัดรักษาอาการปวดชา และสามารถเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้ ตัว พี เอ็ม เอส นะคะเหมาะกับคนไข้กลุ่มใดบ้าง กลุ่มแรกเลยก็คือจะเป็นกลุ่ม Office Syndrome ที่มีอาการปวดกล้ามเนื้อคอบ่าเรื้อรัง สอง ในกลุ่มของคนไข้ที่มีอาการชามือชาเท้าจากการที่ถูกกดเบียดพวกเส้นประสาทเป็นระยะเวลานาน สาม นะคะ ในกลุ่มของการที่เกิดอุบัติเหตุเฉียบพลัน หรือนักกีฬาที่เล่นกีฬาแล้วบาดเจ็บ สี่ นะคะ ในกลุ่มของพวกอัมพฤกษ์อัมพาตที่มีการอ่อนแรงครึ่งซีก วันนี้ก็จะมาช่วยเพิ่มความแข็งแรงนะคะ ชะลอการฝ่อลีบ แล้วก็ช่วยทำให้ลดการเกร็งของกล้ามเนื้อได้ค่ะ และหากท่านใดนะคะสนใจต้องการติดต่อสอบถามหรือต้องการปรึกษาอาการนะคะ สามารถทักมาตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ